เสียงมาว่ะเดี๋ยวผมเปิดเพลงร้องให้ฟังกัน บอกเลย ขนลุกครับ โอเคผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBreeZe หรือว่า Beat นั่นเองนะครับผมก็โอเควันนี้ผมก็มีหูฟังที่เป็น True Wireless นะผมก็คือตัวนี้เป็นสุดยอดของ True Wireless เลยก็ว่าได้นะตัวนี้เป็นหูฟัง True Wireless Gaming Gear นะครับผมตัวนี้ถือว่าเสียงนี่ใช้ได้เลยผมลองมานิดนึงแล้วนะผมก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัวนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะตัวนี้เป็นPlextone Private Gaming Gear นะครับผมตัวนี้เห็นป่ะPrivate Gaming Gear นะผมตัวนี้ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Gaming Gear มันก็ต้องสุดยอดของความเล่นเกมอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้นะฮะโอเคก็ตัวนี้เป็น 400 True Wireless ตัวนี้ 400 True Wireless นะผมเห็นป่ะแล้วก็จะเป็น Music Headset นะผมก็คือตัวนี้เป็น Music ได้เล่นเกมได้โอ้โหสบายผมบอกเลยนะตัวนี้เล่นแบบชิลๆไปเลยนะเล่นเกมฟังเพลงนะผมตัวนี้ใครที่หาอยู่นะแนะนำเลยนะครับตัวนี้ความพิเศษของตัวนี้นะก็คือมันมีแบตสำรองในตัวคล้ายๆเป็นกล่องเก็บแบตของมันนั่นเองนะเวลาหมดแล้วก็ชาร์จหมดแล้วก็ชาร์จสุดยอดผมบอกเลยตัวนี้นะตัวนี้จะมีด้วยกันอยู่3สีนะผมตัวนี้ตัวนี้มีด้วยกัน3สีนะตัวนี้มีสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็เป็นสี รุ้งนะผมคล้ายๆสีรุ้งนะแต่เขาบอกว่าเป็นสี green นะ blue red แล้วก็ green แต่มัน สี green มันเหมือนมันเป็นสีรุ้งอะเห็นปะจะมีสีblue red แล้วก็ green นะผมตัวนี้เห็นปะนี่นะผม blue red green นะฮะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะนอกกล่องก็จะไม่มีอะไรมากนะผมข้างอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นสีไว้แล้วก็บอกเป็นแบรนด์Plextone นะผมตัวนี้แล้วก็จะนี้จะเป็นสีน้ำเงินตัวนี้เป็นสีน้ำเงินตัว ตามหน้ากล่องเลยนะตัวนี้นะ สีจะตามหน้ากล่องเลยนะครับโอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะเดี๋ยวผมจะแกะออกมาแล้วมาดูกันว่า ข้างในมันจะสวยขนาดไหนนะสำหรับข้างนอกถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมวิธีการแกะก็ง่ายๆก็ผมสไลด์ออกมาชึบ ไม่ออกครับผม <laughs> สไลด์ออกมาอย่างนี้นะชึบอย่างนี้นะโอ้สุดยอดนะผมสวย แล้วกล่องมันก็แบบดูดีมากนะผมเป็นกล่องสีดำคล้ายๆเป็น กล่อง rare item มันเป็นกล่องสีดำ โอเคเราแกะมาดูพร้อมกันชึบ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 แกะทางไหนวะ โอเคเพิ่งได้มานะฮะโอเคตัวนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ วิธีการเปิดก็เปิดประมาณนี้นะผม สวยมากนะผมบอกเลยนะฮะเปิดออกมาก็จะเจอหูฟังอยู่ด้านใน2ตัว1 2แล้วก็เป็นที่ชาร์จแบตตัวนี้1 2แล้วก็เป็นกล่องเก็บแบตตัวนี้นะผมตัวนี้เป็นกล่องเก็บแบตนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะครับผมตัวนี้เป็นหูฟังเดี๋ยวเรามารีวิวทีหลังทิ้งไปก่อนตัวนี้จะเป็น ที่อยู่ในกล่องนี้นะ ตัวนี้จะเป็นชุดยางนะผมเป็นชุดยางที่เอาใส่ จุกหูฟังนะ ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จเข้ากล่อง หูฟัง เอ้ยเข้ากล่องชาร์จแบตนะครับผมตัวนี้ นี่นะฮะ จะเป็นชุดอย่างนี้เลยนะฮะ โอเค ส่วนต่อไปนะก็จะเป็นคู่มือแต่ว่าคู่มือยี่ห้อนี้หนาวะ ตัวนี้หนามากนะคู่มือแบบมันหนามากนะฮะ กลัวคนใช้ไม่เป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตัวนี้เป็นบอกเลยนะสองคู่มือจะบอกเลยนะ 400 True Wireless Gaming Headset ตัวนี้บอกเลยว่าสำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะนะผมใครที่หาอยู่ ก็แนะนำเลยละกันนะผมเพราะผมลองมาแล้วนิดนึงนะ ประมาณนี้นะผมแล้วก็จะมีคู่มือการันตีประกัน 1 ปีนะผมตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราทิ้งไปก่อน ตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูหูฟังกันนะทีนี้มาดูหูฟังกันหูฟังจะเป็นตัวนี้นะฮะ ว้าวข้างนอกก็สวยแล้วนะฮะมาดูข้างในกันดีกว่านะฮะนี่ผมแกะออกมาแล้วนะตัวนี้นี่นะผม จะร่วงไหมเนี่ยประมาณนี้นะผมถือว่าสวยมากเดี๋ยวมาดูกล่องหูฟังกันก่อนดีกว่านะผมเดี๋ยวไฮไลท์เราดูทีหลังนะผมดูกล่องหูฟังนะ นี่นะกล่องหูฟังถอดออกมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นกล่องหูฟังหน้ากล่องนี้เขียนว่า400นะครับผมนี่400นะครับผมนี่เห็นปะ วิธีการเปิดก็เปิดง่ายๆผมเปิดอย่างนี้นะผมนี่ ล็อกมาดีมาก ว้าว ข้างในแบบรู้สึกว่ามันทำเป็นบางๆเหมือนแบบ ให้กันที่เกาะด้วยเห็นปะนี่นะผมไฟส่องมันจะเห็น2รูนี้นะฮะทำเพื่อแบบกันไว้ให้ กล่องมันไม่กดนะผมกดเปิดปิดเองนะฮะ นี่ข้างในเป็นประมาณนี้ น้ำหนักก็มีน้ำหนักแบบว่ามันก็ไม่หนักมากนะผมก็พอดีนะผม แล้วเสียงมันก็แบบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแบบ คือมันไม่ได้ปอแปะฟังดิ มันไม่ได้ปอแปะนะครับผมตัวนี้ แล้วก็จะมีเส้นมีไฟแจ้งเตือนนะ ตัวนี้4หลอดนะ ตัวนี้ด้านหลังนะ ตัวนี้4หลอด แล้วก็จะเป็นเสียบเป็นสาย power นะผมเสียบ power เป็นไมโครนะผมก็คือเป็นชาร์จแบตไมโครสายชาร์จทั่วไปของเรานี่แหละนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูหูฟังกันเลยนะผมตัวนี้วางไว้ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดู2หูฟังตัวนี้กันนะทีนี้โอเคผมเทออกมาเลยผมเทออกมาแล้วตอนนี้ หูฟังมันก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะผมนี่เห็นปะ นี่โฟกัสไหมทรงประมาณนี้นะผม นี่นะครับผม สวยมากนะผมบอกเลยนะ เป็นสี ตัวนี้เป็นสี blue นะผมตัวนี้สี blue แล้วก็จะตัวนี้จะเป็นปิดเปิดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นปิดเปิดนะผมนี่ตัวนี้เป็นปิดเปิดนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นสีรุ้งก็ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์สัมผัส หน้ากล่องนะเวลาชาร์จนะผมตัวนี้ ออกแบบมาประมาณนี้นะผมออกแบบมาประมาณนี้เลยนะผมออกแบบมา สวยมากนะผม สองข้างเหมือนกันเลยนะครับผมตัวนี้สวยมากนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลองเสียงกันดีกว่านะฮะทีนี้มาลองเสียงกันดีกว่า เปิดคือเปิดง่ายมากครับผมบอกเลยนะฮะ
Okay.
นี่นะผมเปิดง่ายมากนะผมก็จะมีไฟแจ้งเตือนนะนี่ปึ๊บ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 อย่างนี้เลยนะฮะ สวยมากผมบอกเลยนะใครที่หาซื้อ ผมแนะนำนะผมตัวนี้แนะนำเลยนะผมแนะนำเลย เดี๋ยวลองใส่ดูนะทีนี้มันใส่ยังไงผมไม่แน่ใจ มันบอกอยู่นะ RL ตรงนี้นะฮะบอกอยู่นะ RL นะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองฟังดูนะ ว้าว นี่ครับผมใส่ได้พอดีเป๊ะเลยครับผมนี่เห็นปะ สวยมากผมบอกเลยนะฮะ นี่นะฮะเวลาปิดเปิดก็ปั๊บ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 ตรงนี้นะนี่สองข้าง สวยมากครับผมตัวนี้ถ้าใครแบบอยากใส่แบบดอกยางแบบไม่ให้เสียงเข้าเป็นแบบ gaming เลยนะฮะผมแนะนำใส่ตัวนี้ด้วยแต่ว่า
Okay.
อันนี้ผมทดลองให้ดูเดี๋ยวใส่แค่นี้ก็ได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวมาลองเสียง เพลงกันดีกว่านะครับผมว่าจะเสียงดีขนาดไหนสำหรับตัวนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องนี้ในการเปิดนะฮะนี่ โอเคเดี๋ยวเปิดเพลงในเครื่องนี้ละกันนะครับผม เวลาเราเชื่อมติดนะครับมันจะไม่มีเสียงมันเขียนว่ามีเสียงว่าติดเฉยๆนะครับเสียงติดนะเวลาเราเชื่อมติดนะผมโอเคเดี๋ยวเปิดเพลงเลยละกันนะผม ขนาดพิมพ์เสียงยังแน่นอ่ะผมบอกเลยผมแค่ผมพิมพ์อ่ะยังมีเสียงแน่นแล้วอ่ะตักตักแบบโอ้เสียงอันนี้ผมไม่ได้อวยนะผมบอกเลยนะ เสียงมาว่ะเดี๋ยวผมเปิดเพลงร้องให้ฟังกัน บอกเลย ขนลุกครับขนลุกจริงครับผมขนลุกจริงเสียงนี่แบบอย่างนี้เลยเสียง เดี๋ยวผมให้ฟังด้วย อันนี้เปิดแล้วนะนี่ คือแบบเสียงดังมากข้างนอกยังได้ยินเลยฟังนะ อันนี้ไม่ได้ใกล้ไมค์ด้วยซ้ำนะฟังนะ ฟังเสียงดู เป็นไงครับ เสียงนี่แบบอยู่เงี้ยผมยังได้ยินเลยนะ อย่างนี้ผมไม่ได้ยินเลยเสียงดีมากนะผมนี่ ประมาณนี้นะได้ยินปะ นี่นะผม คือแบบเสียงมันแบบดีมากนะผมสำหรับเล่นเกมก็เดี๋ยวมาลองเสียงกันว่าเล่นเกมมันจะดีขนาดไหนนะครับผม ตัวนี้แต่ว่ามันโอเคอะตัวเนี้ยผมบอกเลย โอเคมากนะผมตัวนี้ใครที่หาซื้อผมแนะนำเลยนะตัวนี้ เป็น Plextone Graming Gear ที่แบบตัวนี้แบบเสียงนี่สุดจริงๆนะผมตัวนี้เนี่ยขนาดนี้ผมยังได้ยินเลยนะ คือแบบมันดังมากนะผมโอเค ได้อยู่นะผมตัวนี้ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง เสียงเกมกันนะทีนี้มาลองเสียงเกมกันดีกว่านะฮะว่าเสียงเกมมันจะแน่นขนาดไหนเวลาเล่นเกมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดูก่อนดีกว่านะว่าชาร์จมันจะชาร์จเข้าหรือเปล่านะฮะตัวนี้โอเคเดี๋ยวลองชาร์จกันดูนะฮะชาร์จยังไงเนี่ย <laughs> ผมไม่แน่ใจมันชาร์จยังไงนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้ยของใหม่ด้วยครับผมใส่ไม่เป็นครับทีนี้ โอเคได้แล้วนะผมตัวนี้เวลาใส่ก็ไปอย่างนี้เลยนะผม นี่นะผมง่ายๆอย่างนี้เลยก็จะมีไฟสองข้างขึ้นอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม ไฟนะผมว่ามันจะขึ้นอย่างเงี้ยนะผม โอเคแล้วด้านหลังมันก็ปิดได้เลยตัวนี้ปิดแล้วก็ชาร์จได้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็นไฟนะผมเห็นไหม เป็นไฟ4ดวงนะผมตัวนี้ ถือว่า เจ๋งบอกเลยนะตัวนี้เก็บไฟด้วยเพราะว่าตอนที่เขาส่งมาให้ผมรีวิวอะ ถ้ามันไม่เก็บแบตอะแบตมันต้องหมดตั้งแต่เขาส่งมาแล้วเพราะว่ามันส่งมาก็ประมาณ7วันนะผม ถ้ามันไม่เก็บแบตก็คือมันจะหมดไปแล้วนะฮะ ใครที่เคยซื้อหูฟังก็จะรู้ว่า สั่งมาแล้วถ้าแบตมันเสื่อมอย่างเงี้ยมันจะไม่ถึงคุณนะผมแบตมันก็จะหมดตั้งแต่กลางทางแล้วถ้าแบตมันเสื่อมนะฮะตัวนี้ก็คือแบตมันยังเต็มอยู่นะ
Okay.
แบตเต็ม100แล้วก็ในนี้ก็ยังเหลืออีกนะในหูฟังนี้ก็ยังเหลืออีกนะผม โอเคเดี๋ยวเราไปลองเสียงกันดีกว่านะผมตัวนี้เริ่มบอกไปนะผมเวลาชาร์จนะผมเวลาชาร์จ เวลาในการชาร์จนะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ประมาณ 1.5 ชั่วโมงนะครับผมหรือว่าชั่วโมงเกือบ2ชั่วโมงนั่นเองนะนี่ประมาณนี้นะผม 1.5 ชั่วโมงนะตัวนี้แล้วก็เวลาการใช้งานประมาณ 3-4 ชั่วโมงนี่คือลดไป 40% เหลืออีก 40% ยาวๆครับผม เวลาในการ standby เวลาในการ standby ก็คือ100 ชั่วโมงถ้าเราไม่ใช้งานเราเปิดไว้นะฮะมันจะ standby ให้เราเองแล้วก็100 ชั่วโมงกว่าแบตจะหมดก็คือแบบยาวเลยเราเปิดแบบเอาไว้คุยโทรศัพท์อย่างเงี้ย standby ไว้นะผม100 ชั่วโมงนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลอง เสียงเกมกันดีกว่าว่าเสียงปืนเสียงระเบิดมันจะแน่นขนาดไหนสำหรับตัวนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยไปกันเลยโอเคผมก็เดี๋ยวเราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งจับคู่นะฮะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันว่า เสียงเกมตัวนี้จะเสียงดีขนาดไหนเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้สุดเลย คือเสียงมันแรงมากอะต้องผ่อนลงหน่อยนึงนะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันตัวนี้ผมเล่นอยู่ในโหมดลูกซองนะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงปืนเสียงระเบิดกันนะว่าเสียงมันจะดีขนาดไหนเอาผมลงเลยแล้วกันนะจะได้ยิงเขาหรือเปล่านะตาเนี่ยมาดูกัน โอเคนะฮะเสียงลมเสียงอะไร มาอยู่นะมาอยู่ โอเคเดี๋ยวมาลองเสียงปืนเสียงระเบิดกันดีกว่า ผมลงตรงนี้แล้วกันนะฮะส่วนตัวผมไม่ค่อยเล่นเกมนะฮะแต่เพื่อคุณผู้ชมผมเล่นให้ได้ครับผม โอเคลงเข้าบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันมีคนมาผมหรือเปล่าโอเคเฮ้ยคนมาเยอะเลยวะ ปืน ไม่มีปืนเลยอ่ะไม่มีปืนเลยวะเนี่ย ปืน ได้ไม่มีปืนเลยวะเนี่ย บ้าไปแล้ว ปืนไม่มีแล้ววะ โอเคได้ปืนละได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วฟังเสียงกัน เฮ้ยทำไมมันไม่เข้าอย่างงี้วะ อะไรวะ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเสียงปืนได้อยู่ ปังปังเรียบร้อย2โอ้เสียงปืนได้อยู่ได้อยู่ แต่มันมั่วมากนะผมมั่วมากนะฮะ เสียงปืนได้อยู่เสียงปืนได้อยู่ เก็บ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 ทุกอย่าง ไปไปไป เดี๋ยวผมหาศัตรูก่อนศัตรูศัตรูโอเคปักหมุดไปตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปโจมตีกัน วิ่งยาวๆไปเลย เฮ้ย มีเสียงปืนแล้วครับ มีเสียงปืนแล้ว ตอนนี้มีเสียงปืนแล้ว เราเก็บไป2แล้วตอนนี้ ตัวที่3กำลังจะมาเป็นตัวเชือดให้เรานะฮะ เฮ้ย เสียงปืนเสียงปืน เสียงปืนได้ยินเสียงปืนไม่ได้ ห้าวครับ ห้าว ห้าวจัดครับ ห้าวจัด ห้าวจัดครับ ห้าวจัด ตัวนี้เป็นโหมดลูกซองนะครับผม เสียงฝีเท้ามันได้ยินสองข้างแล้วมันแยกเสียง ตัวนี้แยกเสียงซ้ายขวานะฮะ เฮ้ย เห็นแล้ว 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 ยังไง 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 เฮ้ย อุ้ย เกือบว่ะ โอ้ <laughs> สู้เขาไม่ได้ครับผม แต่ว่าเสียงมันมาเต็มนะ ตุ้ม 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 มาเป็นลูก เป็นลูกเลย แต่ว่ามันก็มีหน่วงอยู่หน่อยนึงนะ มันก็ไม่ได้หน่วงอะไรมากขนาดนั้น แต่ว่าก็พอเล่นได้นะสำหรับตัวนี้นะ ผมบอกเลยนะ เล่นเกมฟังเพลงถือว่าเบสแน่นดี แล้วก็มาเป็นลูกเป็นลูกเลยนะครับผม โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้นะผมในการรีวิวหูฟังของ Plextone นะผม Plextone Wireless Gaming Gear นะ ประมาณนี้นะผมในการเล่นเกมนะฮะ เสียงในการเล่นเกมก็ออกมาเป็นลูกเป็นลูกอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมในการรีวิวสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะผม โอเค วันนี้ก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า go